3 โล 5 ขึ้นลูกใดก็ได้เลยเนาะ
นี่ ดอกแรกมาแล้ว ดอกสองมาแล้ว โอเคนะถือว่าโอเค ไข่เป็ดเนาะอันนี้นะเป็นไข่เป็ด ทางฮ้านเพิ่นก็จะมีนี่ปลาเผาเพิ่นคือชีเด็ดเนาะเบิ่งสีสัน <laughs> เป็นตาแซ่บไปเลย นี่น่าจะเป็นโรตีใส่ไข่เนาะ สบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวจันอยู่ที่ท่าแขก แล้วก็จะมาเที่ยวชมตลาดแลงตลาดยามแลงเนาะถือว่าเป็น ศูนย์รวมของ ผู้คนที่ว่าพากันมาเที่ยวชมมาลิ้นเนาะทุกคนเนาะตลาดยามแลงก็คือ เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกเนาะไปติดตามชมนำกันเลย เข้ามาใน ทางหน้าเซ็นเตอร์พอยต์ก็จะมีฮ้านกินดื่มเนาะหรือว่า ฮ้านที่ว่านั่งซิลทางริมโขงเนาะเพราะว่า เซ็นเตอร์พอยต์นี่จะอยู่ตั้งอยู่ทางแคมของทุกคนเลยใกล้กับแคมของบรรยากาศแคมของนะเดี๋ยวบ่าวจันจะให้เบิ่งเนาะนี่เป็นบรรยากาศตรงข้ามกับนครพนมเนาะทุกคน ช่วงนี้ก็มืดฝนเนาะครึ้มฝน 2-3 มื้อละ ฮ้านนี้ก็ถือว่าเป็นฮ้านนิยมอีกฮ้านหนึ่งเนาะชื่อฮ้านว่าหมดเจาะ ผู้คนวัยรุ่นหนุ่มสาวจะเข้ามากันเนาะแต่ว่ายังบ่ฮอดเวลาแลงๆจักหน่อยจะเข้ามาเนาะ นี่ เลาะมานี่ก็ จะเห็นบรรยากาศห้างฮ้าน ค้าขายหลายอย่างเนาะทุกคนบ่าวจันก็บอกเลยว่าบ่าวจันก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อ หากก็เคยมาครั้งแรกเนาะบ่าวจันก็มากับน้องสาวแล้วก็ มาหาสหายเนาะหรือว่าเสี่ยว อันนี้เป็นเสี่ยวบ่าวจันเนาะหรือว่าเป็นหมู่บ่าวจันเป็นหมู่เพื่อนของบ่าวจันเนาะ เป็นหมู่เสี่ยวเสี่ยวถือว่าเป็นหมู่ที่ว่าฮักแพงที่สุดเนาะ ที่ว่าเฮาเอิ้นกัน แต่เพิ่นกำลังซัด หมักโป้งหรือว่าหมักพุ่มเป้าเนาะ พลาดไปแล้วเนาะ ระยะก็ค่อนข้างไกลเนาะ เพิ่นก็ถือว่า เก่งเติบนะสุดเท่าใดเนี่ย สุดเท่าใด
5,000 กีบ
เบิ่งบ่าวจันลองฉบับดู
3 โล 5 ขึ้นลูกใดก็ได้เลยเนาะ
ถือว่าฝีมือยังได้อยู่เนาะหรือว่าฟุกก็บ่แน่ใจนะทุกคนเนาะ ถือว่าพอแล้วตอนนี้พอแล้ว เดี๋ยว หมู่บ่าวจันจะแก้ตัวอีกบาทหนึ่งเนาะ เมื่อกี้ในบ่าวจันก็ซัดไป3ดอกเนาะถือว่าบ่พลาด บ่าวจันก็บ่กล้าซัดอีกแล้วยันมันพลาดเนาะถือว่าฟุกเมื่อกี้นี่ ทางนี่ ผู้คนเพิ่นมา ซัดก่อนก็ได้ อ่ะลองมา นี่ ดอกแรกมาแล้ว ดอกสองมาแล้ว โอเคนะถือว่าโอเค สี่สดพลาดสดหนึ่งเนาะแต่โอเคบ่เป็นหยัง ไปเอาใส่ถุงเลย ถุงใหญ่ไหม โอเคเนาะถือว่า บ่เสียปานใดเนาะ เท่าไหร่สี่เทื่อซัดพลาดเทื่อเดียวเนาะ ไปเราต่อ
ได้
นี่ก็เป็นร้านข้าวเปียกร้านเฟอเนาะขายต่ำน้ำทุกคนนะ เดี๋ยวบ่าวจันก็ให้น้องเป็นคนนำเนาะ จะมี ร้านต่ำเนาะอันนี้ก็ จะมีอาหารหลากหลายทุกคนเลย แต่ว่าช่วงนี้ถือว่ายังบ่ค่ำปานใดนะทุกคนประมาณค่ำกว่านี้เนาะ ตะเวนตกดินมืดกว่านี้ว่าซั่นซะ แล้วผู้คนจะ หลั่งไหลกันมา นั่งลิ้นนั่งซิ่วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวจันเห็น <laughs> แล้วอยากได้แล้วนะ
บ่ใช่4,000
เอาเห็นไข่ลูกเนาะทุกคนนะนี่ ไข่เป็ดเนาะอันนี้นะเป็นไข่เป็ด ทางร้านเพิ่นก็จะมีนี่ปลาเผาปลาปิ้งเนาะ มีปิ้งหมู โอ้ปิ้งไส้หมูอีกเนาะทุกคนเนี่ย
ฮานอยเศร้าฮานอย
เนี่ย
ไม่เศร้า
มี
ไม่เศร้าอ่ะ
โอ้ไปเศร้าให้บักจ๋าจ่ายนะ ไปหาซื้อมา หน่วยเท่าไหร่ก็4,000
4,500 20หน่วย 4,000 520
เออ หน่วย4,000 4,000เกียบกะ ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ10 บาทเนาะ นั่นแหละประมาณหน่วยละ10 บาทนะทุกคนนะตกเป็นเงินบาท
แม่นแหละ พอมันมีเงินบาท
เธอบ่กินน้ำบ่ เจ้าอยากบ่ บ่อยากอะไรบ่แล้ว เซ็นเตอร์พอยต์นี่ก็ ค่อนข้างที่ว่า ใหญ่อยู่เนาะแต่ว่าก็บ่ถึงว่าขั้นใหญ่เกินไป แต่อยู่ในขนาดที่ว่าพอเหมาะกับการ ย่างเลาะย่างเที่ยวส้มเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บ่าวจันมานะ เธอบ่กินบ่ มันคือเป็นตาแซ่บแท้ เอาปะเอาไหม นี่ทุกคนเห็นเป็นตากินเนาะคือว่าสิว่าซูซ่าเพชรเนาะ
เอาไปเลย
ไม้เท่าไหร่เนี่ย
ไม้3 7ไม้20
เออ เอาเลย เอา7ไม้ก็ได้ ไม้ละ 3,000 เนาะทุกคนนะตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ เกือบ10 บาทบ่ฮอดเนาะประมาณไม้ละ 7-8 บาทเนาะทุกคน โอ้เพิ่นหม้อเพิ่นนี่งามเนาะ น้ำจิ้มเพิ่นคือสิเด็ดเนาะเบิ่งสีสัน <laughs> เป็นตาแซ่บไปเลย
ตกไปเลย
มากับผู้หญิงบ่ต้องห่วงนะทุกคนเนาะเรื่องซับเรื่องอย่างนี้นะ ไว้ใจได้เลย สำหรับใครที่ว่ามาเที่ยวชมเมืองท่าแขกหรือว่ามาลิ่นเมืองท่าแขกเนาะสำหรับ FC ต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่า อยู่ทางฝั่งลาวที่ว่าอยู่ต่างแขวงเนาะก็มาลิ่นก็มาแวะเที่ยวชมได้นะทุกคน คือว่าตลาดเพิ่นก็ น่าจะเปิดทุกมื้อเนาะ โอ้แต่ละร้านเนาะทุกคนเนี่ยเมนูหลากหลายเลยหาเนี่ย ร้านอาหารตามสั่งเพิ่นว่า ทางเธอเพิ่น เห็นแนวเพิ่นย่าเนาะแม่นหยังอันนี้ซูชิ
ซี
คำเท่าไหร่
ถ้ามัน4,000กีบ
เอาไหม
เอาอันนี้
เจ้าอยากอย่างเอาเลย
แล้วเอาแนวละสองนะ
บ่
เอาย่างละสองนะ
อันนี้สอง
หม้อตัวนี้เบา
หมอเลือกเอาเลยเจ้าจะได้ตัวแล้วบอกเราเลย
จะมัก มักตัวไหนเราบอกแม่รถ
เออ คำละ 4,000 นะ
โดย
อ๋อตกเป็นเงินบาทคำละ10 บาททุกคนเนี่ย
โดยแม่แล้ว
ประมาณคำละ10 บาทเนาะ
ถ้าเป็น10 บาท
บ่แพงปานใดเนาะสำหรับ FC ที่ว่าอยากมาเที่ยวชมเนาะนี่ทางฮ้านแม่เพิ่นเนาะ
แมน อันไม่เรียน
ฮ้านแม่เรียนเนาะนี่เนาะ
โดย เขาบอก10อันลูกซื้อ4,000 เออ 3 4 5 6 7 8ได้ลูก เก้า 10
โอเค
ร้านไม่เรียนเด้อ เอาอาหารซูชิ
ทางฮ้านแม่เพิ่นก็มีขายหลายอย่างอยู่เนาะนี่มีขนมอีกนะทุกคนนี่
อาหารตามสั่ง
มีขาไก่เนาะ
ขาไก่ขาหมูกรอบ
โอ้นี่เป็นตาแซ่บเนาะทุกคนเนี่ยเนาะ อันนี้แม่นหยังแม่ในห้องหยังเนี่ย
ข้าวขาหมูลูก
โอ้เวลาอันข้าวขาหมูเนาะทุกคนเนี่ยเอาไว้เวลาเฮ็ดกับข้าวหรือว่าสั่งกับข้าวเนาะ เป็นข้าวขาหมูนะตัวนี้ มานี่ก็มีเป็ด <laughs> หมูกรอบ หมูแดงนะตัวนั้นน่าจะเป็นหมูแดงนะ
ใจ
ขอบใจเด้อ
โดยก็เป็นหลายๆลูก
โอ้ฮาเนี่ยโรตีทุกคน โรตีเจ้าเก่าเพิ่นว่าฮานเพิ่นเนาะ นี่โรตีเนาะบ่าวจันคิดยากเนาะ ตอนบ่าวจันเฮียนอยู่ สวรรค์แน่บ่าวจันก็กินดุอยู่เนาะทุกคน โรตีใส่ซีส โรตีใส่กล้วย โรตีช็อกโกแลตหมากพร้าวใส่เผือกใส่ไข่เนาะทุกคนเนาะ12โรตีบ่ใส่ไข่10แม่เธอนี่
เอาใส่ไข่
เอาใส่ไข่ก็ได้ เบิ่งเซฟเพิ่นเฮ็ดนะ นี่น่าจะเป็นโรตีใส่ไข่เนาะทุกคน เป็นตากินเนาะทุกคนเนาะเป็นตาแซ่บเนาะ เออ อ๋อฝีมือเพิ่นถือว่าชำนาญเนาะ ทางเซฟเพิ่นเนาะ มีลูกสาวงามอีกทุกคนเลย เจ้าจะแพ้ เดี๋ยวก็ เนี่ยเชื่อว่าได้มานะไปเดินทางต่อ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเลาะ มาทางโซนข้างเมืองนี่เนาะข้างเมืองนี้จะเป็นเสื้อผ้าทุกคนเนี่ย จะมีเสื้อผ้าแต่บ่าวจันจะบ่เข้าไปทางด้านในเนาะ จะให้เบิ่ง เป็นบริเวณทางด้านนอกเอาเนาะทุกคน บรรยากาศรอบๆเอา ทางนี้มีบาร์บีคิว อ๋อพิซซ่าก็มีทุกคน น้องบ่าวจันก็ถือ <laughs> เต็มมือแล้วทุกคนเนาะก็ชื่อว่า สินค้าก็ถือว่าแพงหลายทุกคนนะถือว่าขึ้นราคาหลาย เพราะว่า อิงตามเศรษฐกิจเนาะอิงตามสภาพบ้านการเมืองในปัจจุบันแน่ทุกคนนะ เมดโอ้หลายเติบเลยทุกคนนะ <laughs> ที่ว่าเห็นหิ้วในมือนะถือว่าเมดหลายเติบอยู่เนาะ อันนี้เป็นร้าน หมูกระทะนะทุกคนเนี่ยเป็นร้านหมูกระทะหรือว่าภาษาลาวเอิ้นว่าร้านซินดาดทุกคนเลยนี่ เขาเจ้าจะสั่งกิโลขายเนาะติดกิโลขายกิโลละ ประมาณ100,000 กีบ ตกเป็นเงินบาทก็จักเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เนาะ200 กว่าบาทเนาะ เป็นร้าน เราออกมาก็จะอ้อมหอบบอดจุดเดิมนะทุกคนเนาะเนี่ย จุดเดิม ทางหน้านี่เพิ่นก็จะมีอ่างน้ำนะทุกคนเนี่ย น้ำใสกิ้ง เป็นอ่างน้ำนะเนี่ย บ่ฮู้ว่าเปิดได้หรือบ่เนาะอันนี้เนาะ น่าจะเปิดได้เนาะแต่เขาเจ้ายังบ่เปิดบ่หรือจังใดเนาะ อ๋อน้ำก็เย็นเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศริมแคมป์ของเนาะ เราออกมา <laughs> อาจจะเห็นวิวแคมน้ำคลองเนาะทุกคนเนาะ รถรางพาหนะ ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันมาจาก เวียกราชการแล้วก็ มาเล่น เปิดหูเปิดตาเนาะทุกคนบอกง่ายๆ บรรยากาศมันปลอดโปร่งโล่งสบายเนาะทุกคน เนี่ย เป็นบรรยากาศ ตะเวนกำลังตกดินทุกคนเลย ทางตรงข้ามก็จะเป็น นครพนมอย่างที่บอจันได้กล่าวไปเนาะ ทางตัวนี้จะเป็นทางมันจะมีทางเนาะเนี่ยมีทางลง ไปหอดน้ำเลย แล้วก็จะมีผู้คนที่ว่า ย่างลงไปเล่นหรือว่า เอามีคนโยนเบ็ดเนาะทุกคนมีคนโยนเบ็ดหาปลาน้ำอยู่ลุ่มนะ ที่เห็นเหลืองๆอยู่ทาง ด้านหน้าไกลๆนั่นก็จะเป็น ศาลาเนาะ ศาลาของวัด ที่ว่า เป็นทางลง ทางลงสู่น้ำเนาะแล้วก็ เหนือขึ้นมาก็จะมีวัดเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศ แต่ที่เห็นตึกสูงๆนี่ก็จะเป็น โรงแรมเนาะทุกคนเนาะเป็นโรงแรมเป็นบ่อนเฮือนพักเป็นโรงแรม สำหรับแขกคนที่ว่ามาแต่ไกล จะได้มาพักเซาเนาะ ต่อหน้าอาจจะเป็นวัดเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปเบิ่งทางลงเนาะ เป็นพญานาคคู่เนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย ยามเหาะสถานที่ก็จะเห็นวัดวาเนาะทุกคนเนี่ย กำแพงเพิ่นว่าโอ้สะอาดงามตาเนาะวัดในเมือง มาทางด้านนี้ก็จะมีโต๊ะตั้ง นั่งลิ้น นั่งชมวิวเนาะทุกคนเนาะ
I saw.
Construction.
So.
เดี๋ยวทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็น พญานาคที่ว่า เขาเฮ็ด ประดับทางลงเพื่อไว้ให้สักการะบูชาเนาะตามศาสนาพุทธของพวกเรา บรรยากาศทางลุ่ม นี่ทุกคนย่างลงไปสำหรับ ปล่อยป่าปล่อยปูปล่อยปลานะทุกคนที่ว่าเขามาทำบุญทำทานเขาจะลงปล่อยปูปล่อยปลาในทางตัวนี้นะทุกคนเนาะ บรรยากาศยามแลงทุกคนเนี่ยบรรยากาศยามแลงริม ฝั่งโขงหรือว่าแคมน้ำคลองภาษาลาวนะทุกคนเนาะนี่ ตะเวนกำลังตกดินทุกคนนะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจันจะขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวจันหน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคน